รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนัน น้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม บึงยักษ์เจ็ตสกีบางนาตราด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่หมอด็อกเตอร์คาพามานอกสถานที่ครับ วันนี้มานครชัยศรี สิบเอ็ด ครับโอ้โหมาเจอปั๊มที่ใหญ่ที่สุดครับของ พี ที ครับ พี ที Max Rest ครับนี่แหละครับคือความมาตรฐานของ พี ที ปั๊ม Max Rest นี้อยู่นครชัยศรี สิบเอ็ด ครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาแถวนี้ต้องแวะเลยครับมีหลากหลายเลยฮะสุดฮิตตอนนี้ก็คือกาแฟพันธุ์ไทยยังไม่พอครับ ยังมีกาแฟพรีเมียมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวไหนเดี๋ยวในช่วงเบรกสองของรายการเดี๋ยวพี่หมอจะจัดให้ดูครับตอนนี้พี่หมอขออนุญาตเข้าไปชมข้างในก่อนครับ
เราเป็นสถานีบริการน้ำมันบวก
ตอนนี้ ครับ
แอล พี จี แล้วก็มี Community Mall อยู่ในนี้ด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจ๋า
กาแฟพันธ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โห นี่นี่อะไรอ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะช่วงนี้จะเป็น
ฮะ แปลกๆ
เมนูพิเศษนะคะ
อ่าครับ
ก็ยางช่วงล่างผ้าเบรก
อ่า ครับ
นะครับน้ำมันเครื่องครับลูกค้าเข้ามาปุ๊บแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงต้องได้ออก
ครับ ในแบรนด์ของ
ออโต้แบก
ออโต้แบกครับ
ต้องบอกว่าสถานีบริการแห่งนี้ เป็นก้าวสำคัญของ Atlas Energy
ผู้ชมครับวันนี้พี่หมอก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับหาโอกาสมายืนกับพี่ ยากมากครับนะฮะนี่คือท่านผู้บริหารของ
ครับ
พี ที Max Rest ที่อยู่นครชัยศรี สิบเอ็ด ครับตรงนี้โอ้โหใหญ่มากๆพี่ตรงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะ
ครับ ครับ ตรงนี้บนเนื้อที่
อะ
สิบหก ไร่เศษครับ
สิบหกไร่เศษเต็มเนื้อที่ทั้งหมดเลยพี่
ใช่ครับ เต็มเนื้อที่เลยครับ
ครับมันเป็นมอเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ เราเป็นสถานีบริการน้ำมันบวก
ตอนนี้ ครับ
แอล พี จี แล้วก็มี Community Mall อยู่ในนี้ด้วยครับ
ครับแล้วแถมมีแก๊สหุงต้มด้วยนี่ แอลพีจี
ใช่ครับ
หุงต้มของพี
ใช่ครับใช่ครับ
ที ด้วย โหนี่แหละครับคือเป็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่นครชัยศรีนะครับแล้วก็ในเรื่องของปั๊มนั้นก็โอ้โห เดินไม่ทั่วนะฮะห้องน้ำมีต้องสามที่ <laughs> ในที่นี้ใช่ป่ะพี่
ครับ ต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำอัจฉริยะจริงๆครับ
ครับ อ่าฮะ
ห้องน้ำที่นี่ทุกหลังเนี่ยติดแอร์หมด
ครับ
เพื่อให้ผู้บริโภคหรือคนที่เข้ามาใช้บริการนะครับ
ครับ
เข้ามาสุขาเนี่ยต้องสุขาจริงๆ
โอ้ยสุด
ไม่ใช่ออกไปแล้วเป็นทุกขาที่ห้องหนึ่งเราเนี่ยนะครับห้องน้ำเป็นห้องน้ำอัจฉริยะ
ครับ อ่าครับ
นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด
ครับพี่
ให้มีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วอยากจะกลับมาใช้บริการซ้ำอีกครับ
ครับและบริการอื่นๆนะครับพี่ถ้าเกิดมามาปั๊มพี
ครับ
ที เนี่ยครับ
นอกจากการที่เป็นสถานีบริการน้ำมันแล้วก็แก๊ส แอล พี จี สำหรับรถยนต์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับพี่ครับ
เราก็มีร้านกาแฟ
อ๋อ
ร้านกาแฟพันธ์ไทยซึ่งเราทำเนี่ยนะครับเป็น drive thru นะครับมีร้านอาหารที่เป็นคนของชุมชนนครชัยศรีเนี่ยมา
ครับ เออ ครับ
ประกอบอาชีพนะเราก็พยายามให้คนในชุมชนเนี่ยสร้างรายได้ด้วยนะครับ
อ่า
มีร้านสะดวกซื้อก็คือ
ครับ
Top Daily นะครับมีร้านที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่ากาแฟ
ครับ
Coffee World
โอ้สุดยอดรวมของกาแฟทั่วโลก
นะครับ Subway Subway เป็นแบบพันเป็นแบบ
ครับซับเวย์
drive thru ด้วยเป็นสาขาแรกในประเทศไทย
ใช่ ไม่ต้องลองรถไม่ต้องเปียกฝนไม่ต้องตากแดดนะฮะ
นะครับ แล้วก็มี Autobacs
ครับ
มาตรฐานการซ่อมรถแบบญี่ปุ่น
อ่าครับ
นะครับที่นี่เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเอ่อ
ครับ
อี วี Charger หก
อ่าฮะ
มือจ่ายสำหรับคนที่ใช้รถ อี วีก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้
ครับ โอ้ครับ
รวมไปจนถึงเรามีร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มที่นี่ด้วย
อ่า นี่แหละครับต้องบอกว่า พี ที เขาจัดให้ครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สหุงต้มนะครับจะเป็นน้ำมันที่มาตรฐานระดับโลกและก็ในเรื่องของงานบริการ
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีท่านผู้บริหารแบบนี้ที่ลงไปเดินกับพื้น
ครับ
ที่ต้องบอกว่าเข้าถึงลูกค้าและเข้าถึงพนักงาน
ครับ
หายากมากครับสำหรับท่านผู้บริหารแบบนี้ครับ ความมาตรฐานของน้ำมันนั้นระดับโลกจริงๆครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะที่เป็นกระบะที่ใช้ยูโรซิกแล้วนะครับหรือว่าเป็นกระบะที่ใช้งานจริงๆครับนะฮะตัวนี้เป็นน้ำมันดีเซลที่เผาไหม้หมดจริงๆครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะพี่หมอใช้อยู่ครับพี่หมอท่านใช้ พี ที อยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันดีเซลครับน้ำมันดีเซลนั้นวิ่งได้ไกลกว่าและก็เรื่องของควันดำนั้นโอ้โหแทบจะไม่มี นอกจากว่าเป็นรถที่เก่าๆวิ่งไป สี่ห้า แสนกิโลแล้วถ้าไม่ตรวจเช็คอาจจะมีบ้างครับแต่ถ้าเป็นรถใหม่ๆนั้นผ่านมาตรฐานขนส่งแน่นอนครับตรงนี้ พี ที นี่ต้องบอกว่าเขามีแถมน้ำให้นะฮะเวลาที่เติมน้ำมันครับนี่แหละฮะ ตัวนี้ขวดหนึ่งนี่ไม่ใช่ห้าบาทนะฮะขวดหนึ่งนี่ต้องสิบกว่าบาทแน่นอนครับเวลาที่หิวน้ำในรถก็ดื่มได้เลยครับเป็นน้ำที่มีมาตรฐานมีอย.นะฮะพี่หมอนั้นเต็มรถนะฮะเพราะว่าเติมใช้อยู่ประจำแล้วก็ดื่มประจำครับ ไม่ใช่มีแค่น้ำมันที่มาตรฐานอย่างเดียวครับแก๊ส แอล พี จี ครับที่เติมรถยนต์ครับที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานจริงๆครับรถนี่ต้องบอกว่าเข้าแถวจ่อคิวเติมกันเลยนะฮะในช่วงนี้ก็จะมีช่วงโปรโมชั่นของรถแท็กซี่ด้วยนะครับที่เป็นแก๊ส เอ็น จี วี มาเปลี่ยนเป็น แอล พี จี ของ พี ที เขาจะมีตัวโปรโมชั่นเป็นราคาพิเศษให้เข้าไปติดตามในเพจของ แอล พี จี ของ พี ที เลยครับนะครับตรงนี้นะฮะนี่แหละฮะดูดิครับ เห็นไหมครับเป็นมาตรฐานจริงๆครับตอนนี้ต้องบอกว่าแก๊ส แอล พี จี ของ พี ที นั้นเปลี่ยนแพลตฟอร์มเปลี่ยนประเทศไทยเลยครับในเรื่องของแก๊สที่เป็นมาตรฐานเป็นแก๊ส แอล พี จี ยังไม่พอครับ ใช้กับหุงต้มด้วยครับ ทำไมถึงต้องเข้าปั๊ม พี ที เติมแก๊ส แอล พี จี อะครับอันนี้ความมาตรฐานเป็นยังไงบ้างครับ
คือ มันถูกแล้วลิตรมันเต็มดิ
ครับ
ไอ้บางปั๊มโนเนมมันต่างจังหวัดเคยเจอแบบโอ้โห ไปเติมมันทีมันลิตรมันมันไม่ใช่แล้วแหละมันเหมือนเราเหมือนโดนรู้สึกมันโดนโกงลิตรที่นี่เราไม่ไม่รู้สึกงั้นนะนะ
อ๋อเหรอครับโอ้โหนี่ท่านถือบัตรอยู่ด้วยครับนี่แหละฮะเห็นไหมครับท่านต้องไปรีบไปทำเลย
คือลิตรลิตรได้เต็มแล้วลดมีลดราคาก็ต้องเติมที่นี่อยู่แล้วอ่ะ
ครับแล้วมีสะสมแต้มด้วยนะฮะ
อ่าใช่ใช่
แล้วอัตราการเร่งเป็นไงครับ
ก็ดี
อัตราการเร่ง
ก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีไฟเฟยโชว์อะไรขับปกติเลย
ไม่มีอะเหมือน
ได้กิโลที่ไกลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนน้ำมันนั่นแหละ
พี ที นะครับ เขาจัดให้ก็คือรถ ส่งแก๊สเป็นรถไฟฟ้า ใช่ป่ะนะน้องตั้มครับนี่ก็คือทีมงานแก๊สช็อป ใช่ไหมครับโอ้โหแก๊สช็อป พี ที นี่แหละครับถังแก๊สนี่ต้องบอกว่าใหม่เลยและก็รถนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับและของเรานี้แตกต่างกว่าแก๊สยี่ห้ออื่นอย่างไรบ้าง
เรามีมาตรฐานในการจัดส่งครับพี่ชั่งตั้งแต่ลงบรรจุมาถึงหน้าร้านเราก็ชั่งไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเราก็ชั่งให้ลูกค้าด้วยพี่
ครับ อ่ะ ช่างให้ลูกค้าเห็นเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหว่าเต็มจำนวนนะที่ติดอยู่ที่
ใช่ครับ
ถังนี้
บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทุกบ้านครับผม
กี่กิโล
รัศมีอยู่ที่ประมาณสิบกิโลครับแล้วก็อย่างหนึ่งถังเรานะครับรับประกันความปลอดภัยตลอดอายุการใช้งาน
ทำไมมีถังแก๊สสีนี้ด้วยอ่ะครับ
ถังนี้ครับพี่เป็นถังอลูมิเนียมครับพี่เขาเรียกว่าถังอลูแม็ก
อลูมิเนียม
ของ พีที
โอ้ ท่านผู้ชม มีถังอลูมิเนียมอันนี้อันนี้หมายถึงว่าส่งร้านค้าด้วยใช่ไหม
ส่งด้วยครับพี่ร้านค้าก็ส่งครัวเรือนก็ส่งครับพี่มีแบรนด์เดียวในประเทศไทยตอนนี้ครับผม
โอ้ ใช่ไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับพี่ตัวนี้ผ่านมาตรฐานจากโรงงานมาด้วยนะครับผ่านมอกเรียบร้อย
โอ้โห
เป็นตัวนี้ครับพี่
ครับ
คุณสมบัติจะดีกว่าถังเหล็กหน่อยนึงก็คือหนึ่ง
อ่าเป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียมทั้งแท่งครับพี่ทั้งลูกเรารีดขึ้นมาไม่ได้มีรอยเชื่อมมีรอยต่อ
ครับ โอ้ อ๋อหมายถึงว่าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยก็คือรีดออกมาทั้งลูก
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ขึ้นทั้งลูกเลย
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นี่แหละครับคือต้องบอกว่าใช้ได้ตลอดชีพ
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะ
ครับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับพี่คือน้ำหนักมันเบา
ตัวนี้ ครับ อ่า
คุณผู้หญิงแม่บ้านนะครับสะดวกเลยเนี่ยยกมือเดียวครับพี่สบายเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษ
ครับ โอ้ครับ ครับ
ก็คือถังอลูมิเนียมครับพี่ด้านในมันจะไม่เป็นสนิม
อ่า
ทำให้หัวแก๊สเราสะอาดใช้ได้นานไม่ต้อง maintenance บ่อยครับผม
โอ้ โห นี่แหละครับพีทีเจ้าเดียวในประเทศไทยเฮ้ยแล้วมีมีอะไรที่หัวแก๊สด้วยเนี่ย
นี่ครับตัวนี้ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นบาร์โค้ดเลยอ่ะ
คิว อาร์ Code ครับพี่ไว้ตรวจสอบ
อ่า ครับ
อ่าการบรรจุแก๊ส
ฮะ
การนำถังแก๊สไปทดสอบแรงดันนะครับว่ามันหมดอายุวันที่อะไรเราไปทดสอบมาวันที่อะไร
ครับ โอ
ซึ่ง้ในนี้จะมีข้อมูลให้ท่านลูกค้าได้ดูด้วยครับผมเพื่อความปลอดภัย
แค่เอาโทรศัพท์มือถือของลูกค้ามาสแกน คิว อาร์ Code
ใช่แต่ว่าตัวนี้ต้องโหลดแอปมานะครับพี่แอปพีที Max App
อ๋อโหลดแอป ใครๆก็โหลดแอปนั่นแหละของพี
ใช่ครับผมแล้วมาสแกนขึ้นหมดเลยครับพี่
ที อ่ะ โอ้
แล้วก็สามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วย สั่งผ่าน
อ่า
call center ก็ได้ด้วยครับ
อ่าสะดวกสบาย
ใช้ใช้ใช่ครับ ใช้แต้มบัตรแดงได้ส่วนลดและสะสมแต้มอีกครับพี่
ครับ อ๋อถ้าเติมน้ำมันแล้วมีบัตรแดงนั่นก็เอามาใช้ร่วมกันนี้ได้บัตรแดงถูกไหม
ใช่ครับสะสมใช่ครับสะสมแต้มครับ
สะสมแต้มได้ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับตรงนี้นี่แหละครับคือแก๊สหุงต้ม แอล พี จี ของ พี ที ครับอ้าวช่วยกันยกนิ้วให้หน่อยครับสองนิ้วเลยครับพี่หมอดรคายกนิ้วให้สองนิ้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจ๋า
กาแฟพันธ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โห นี่นี่อะไรอ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะช่วงนี้จะเป็น
ฮะ แปลกๆ
เมนูพิเศษนะคะ
สนับสนุนโดย คุณภาพยืนหนึ่ง เลือก เอ็น ไอ บี ดี มาตรฐานอะไหล่รถยุโรปที่ทั่วโลกยอมรับ
เอาละครับช่วงนี้ช่วงด็อกเตอร์รีวิวครับนะครับพี่หมอมาอยู่ที่ปั๊ม พี ที Max Rest นะครับต้องบอกว่าที่นี่ใหญ่อลังการมากๆครับใหญ่ที่สุดใน พี ที เลยครับนะครับในปั๊ม พี ที นะก็จะมีแก๊สนะครับจะมีน้ำมันนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารต่างๆศูนย์อาหารต่างๆนะครับแล้วก็มีซับเวย์แบรนด์ระดับโลกจริงๆครับนะครับมีอยู่ที่ปั๊ม พี ที ที่แรกของประเทศไทยเลยครับที่นี่ครับนะครับแต่วันนี้พี่หมอมานี่ก่อนเลยครับง่วงนอนต้องพันไทยครับเป็นกาแฟของคนไทยแท้ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจ๋า
กาแฟพันธุ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้โห นี่นี่อะไรอ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะช่วงนี้จะเป็น
ฮะ แปลกๆครับ
เมนูพิเศษนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นกระท้อนไทยค่ะ ที่เป็นกระท้อนปุยฝ้ายมาจากปราจีนบุรี ก็จะแนะนำเป็นอันนี้เลยค่ะ กระท้อนไทยปั่น
ครับ
coffee ซึ่งกระท้อนไทยปั่น coffee ของเรานะคะ จะเป็นการผสมผสาน
ครับ
ระหว่างนะคะ ในส่วนของน้ำกระท้อน แล้วก็เนื้อกระท้อนปุยฝ้าย
ฮะ
อันนี้ส่งตรงมาจากปราจีนบุรีเลย
มี มีเนื้อกระท้อนอยู่ด้วย
มีเนื้อกระท้อนแท้ๆอยู่ด้วยเลยค่ะ
ครับอืม
ผสมผสานเข้ากันนะคะ กับตัวกาแฟที่มีความหอม โดยที่กระท้อนไทยตรงนี้นะคะนำมาทำทั้งหมด สาม รูปแบบ
ครับ
รูปแบบแรกค่ะท้อนไทยปั่น
อืม
coffee รูปแบบที่สองค่ะท้อนไทยปั่นชาอาสัม แล้วก็พิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟไม่ทานชานะคะ
อ๋อฮะ
ก็จะเป็นกระท้อนไทยปั่นพริกเกลือค่ะ
ครับ กระท้อนไทยปั่นพริกเกลือ
ใช่ค่ะ ใช
ก็คือพริ่ กเกลือน้ำแข็งกระท้อน
ใช่ค่ะ
อยู่ในแก้ว
อยู่ในแก้วเลย
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงตื่นได้แล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> พันธุ์ไทยเขามีให้แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ผู้หญิงชอบมากนะแต่ผู้ชายก็ชอบนะครับผู้ชายผมต้องลองแล้วอันนี้
ใช่ค่ะคุณลูกค้า ใช่ ได้ค่ะ งั้นวันนี้ลองทั้งสามอย่างไปเลยนะคะ
นะครับ เอาเหรอน้องจัดให้ชิมให้พี่หมอชิมใช่ไหม
ได้เลย จัดไปให้เลยค่ะสามอย่าง
เอาแล้วท่านผู้ชมครับงานนี้กระท้อนหาทานยากแล้วเป็นกระท้อนที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดปราจีนบุรีด้วย
ค่ะ
และถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่เป็นชุมชนนะครับอันนี้ทำออกมาเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ ผลักดัน
มา
ใช่ค่ะ
มาพันธุ์ไทยเป็นผู้ผลักดัน
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้พี่หมอเองก็บอกตรงฮะ ไม่รู้จริงครับว่า เรื่องของ พันธุ์ไทยนั้นเขามีการพัฒนาปรับปรุงและก็เรื่องของน้ำที่ดื่มและสดชื่นใครที่ไม่ดื่มกาแฟนั้นสบายครับนี่คือ ชา จากจังหวัดน่านผสมกับกาท้อนอันนี้ สุดยอดผู้หญิงชอบแน่นอนครับ คือ กาท้อนปั่นพริกเกลือโอ้โห ผู้หญิงที่แพ้ท้องหรือว่าผู้หญิงที่ชอบรสเปรี้ยวหวาน ตัวนี้เนี่ยนะสีแดงๆพริกเกลือ โอ้โห สูตรของเขานี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับตัวนี้คือกาแฟ นะครับกาแฟที่เป็นกาแฟไทยแท้ๆนะครับแล้วก็มีกระท้อนจากจังหวัดปราจีนบุรี โอ้โหนี่แหละครับเป็นชิ้นๆเลยฮะอยู่ข้างใน คือน้ำลาย <laughs> ขอชิมก่อนครับ เฮ้ย รสชาติกาแฟมาก่อนเลย ที่หอม และก็คุ้นลิ้นมากๆนะครับ ผสมผสานกับกระท้อนที่มันมี character ของตัวเองคือหอม แล้วก็ อมหวานอมเปรี้ยว วันนี้ชา นะครับ จากจังหวัดน่านเลยฮะ จากไร่ที่จังหวัดน่านเลยฮะผสมกับ ตัวกระท้อนของจังหวัดปราจีนบุรีมาชิมมันครับ นะฮะ โอ้โหเนื้อกระท้อนน่ากินมากเป็นชิ้นเลย โอ้ กลิ่นชามาก่อนเลยลิ้นเนี่ยสัมผัสได้เลยครับประสาทสั่งขึ้นไปปุ๊บนี่เป็นรสชาติของของชากลิ่นชาเลยอ่ะ โหแล้วผสมผสานกับ ตัวความหอมของกระท้อน และรสชาติกระท้อนมันหอมโดดขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อันนี้ ต้องบอกว่า signature ของผู้หญิงเลยครับนะฮะอันนี้ อ่า ตัวพริกเกลือปั่นกระท้อนนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โหเฮ้ย พริกเกลือนะฮะพริกเกลือก็รู้อยู่ครับว่ามันจะดับเปรี้ยวนะครับแต่กระท้อนตัวนี้ไม่ได้เปรี้ยวเลยนะฮะ เนี่ย แทบจะไม่มีรสเปรี้ยวที่ติดปลายลิ้นเลยแทบจะไม่มีเลยครับนะฮะเป็นรสชาติที่แบบว่ามีปลาแรมปลาแรมเปรี้ยวๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อมหวานๆนะฮะแล้วมีเค็มของเกลือ นิดนิดนิดๆนะฮะรสชาติออก พริกเกลือเค็มๆนิดๆ วันนี้พี่หมอมาที่ปั๊ม พี ที Max Rest ครับที่นครชัยศรี สิบเอ็ด ครับ ต้องบอกว่ามาเจอแบรนด์นี่ครับเป็นแบรนด์ดังระดับโลกครับซับเวย์ครับต้องบอกว่าตอนนี้ร่วมกับ พี ที Max Rest ที่นครชัยศรีครับ มาอยู่กับ พี ที ปั๊มแรกเลยครับนะครับที่อยู่ห้างดังๆในเมืองไทยมาหลายห้างตอนนี้มาจับมือกับแบรนด์ปั๊ม พี ที ครับนะครับตอนนี้ก็มาชิมกันได้เลยครับที่ พี ที Max Rest นครชัยศรี
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ผู้จัดการเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่ออะไรโอ้ชื่อพี่ตาพี่ตาครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเชิญเชิญนั่งก่อนครับผู้จัดการครับดีเลยฮะ
ชื่อตาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สงสัยสงสัยอยู่ครับสงสัยอยู่ซับเวย์เนี่ยก็เห็นมีหลากหลายตามหงตามห้างก็มีเยอะเลยนะแต่มีไดทู
ค่ะ ค่ะ
ทุกทีไม่เคยมีนะฮะ
อ๋อจะเป็นสาขาแรกค่ะของไดทูค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสาขาแรกของประเทศไทยเลยที่มีไดทูอยู่ในปั๊มพีที
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับสั่งได้เลยครับเอากลับบ้านไปฝากลูกๆหรือครอบครัวก็ได้ครับหรือว่าถ้าหิวก็ทานในรถรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
ครับ
อ่าครับ
ก็ยางช่วงล่างผ้าเบรก
อ่า ครับ
นะครับน้ำมันเครื่องครับลูกค้าเข้ามาปุ๊บแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงต้องได้ออก
ครับ
ครับ
ในแบรนด์ของ
ออโต้แบก
ออโต้แบก
โอโต้แบคครับ มาอีกจุดหนึ่งครับของ พี ที ที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆสำหรับปั๊มนี้ครับก็จะมีเรื่องของการ service และก็ service แบบเร็วมากๆครับตรงนี้นะฮะสวัสดีพี่ๆนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ในแบรนด์ของ
ออโต้แบก
ออโต้แบก
โอโต้แบคครับ เน้นเน้นงานอะไรครับอ่ะลอง
ก็ซ่อมรถ
บอกลูกค้าเลยครับนี่แหละฮะ
ครับซ่อมรถเกี่ยวทุกอย่างเลยครับ
อ่าครับ
ก็ยางช่วงล่างผ้าเบรกนะครับน้ำมันเครื่องครับลูกค้าเข้ามาปุ๊บแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงต้องได้ออกครับ
อ่า ครับ ครับ เป็นแบรนด์ที่มาตรฐานของญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้เรื่องของตัวอุปกรณ์นะฮะที่จะมีเปลี่ยนให้ลูกค้ามาตรฐานแบบไหนเดี๋ยวเราไปชม ข้างในกัน
ใช่ก็เครื่องไม้เครื่องมือมาตรฐานครับตัวนี้เลย
ดีดี อ่า โอ้
ครับมีจอ
ฮอสแมนฮอสแมน
ใช่ใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
ก็ตั้งด้วยกล้องเลยครับใช้กล้องตั้งเลย
โอ้โห ยางรถยนต์นะครับก็เปลี่ยนเสร็จแล้วตั้งศูนย์ให้ฟรีไหม
ฟรีครับพี่ให้ฟรีเลยครับใช่
ฟรีเลยใช่ไหมครับถือว่าเป็นบริการ
ใช่ครับตั้งศูนย์ส่งล้อให้สี่ล้อเลยแล้วก็เติมเป็นลมไนโตรเจนให้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
นะ ครับ โอ้ยนั่นนะฮะ
นะครับทั้งหมดเลย
มีประกันยางให้ด้วยครับผม
ครับ
โอ้ประกันยางให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นานแค่ไหนอ่ะ
หนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลครับ
โอ้ โอ้โห
บาดแตกบวม
โหนี่แหละครับ
ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
อันนี้เครื่องถอดครับอันนี้เป็นเครื่องถอด
นะ เครื่องถอดยาง
ใช่เครื่องถอดยางนะครับ
นะครับ ไม่ต้องกลัวครับกระเบื้องแม็กเป็นรอย
ครับตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้ได้มาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับอีกอย่างแนะนำมีล้างแอร์ด้วยนะครับ
อ่า ครับ อ๋อแอร์ด้วย
มีล้างแอร์ด้วยนะฮะ
ครับ
ล้างแอร์อันนี้ไม่ต้องถอดตู้เลย
ตัวนี้ อ่าพี่หมอก็เชื่อมั่นในออโตแบกอยู่แล้วนะครับออโตแบกเขาโอ้โหมาตรฐานร้อยกว่าสาขาแล้ว ก็อย่าลืมติดตามครับในวันอาทิตย์หน้าพี่หมอจะจัดอะไรให้เต็มๆและท่านเอาไปใช้ประโยชน์กับรถของท่านได้ถ้าท่านขับรถแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์อาการกุ๊กกุ๊กกักกักสะดุดดับเร่งไม่ออกก็ฝากคำถามไว้ใน Facebook ด็อกเตอร์คาร์ ใน YouTube ด็อกเตอร์คาร์ Channel แล้วก็ในที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้ทั้งหมดเลยครับใน Facebook เดี๋ยวพี่หมอจะไปทยอยทยอยตอบให้นะครับนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี กดหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงวันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆขอให้ทุกท่านรถไม่เสียไม่พังนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ